เออ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด เจ้าของบ้านก็ยังลุยงานอยู่นะคะเนาะ เออควายไปอ่ะเหรอเออจำไปเหรอควายตระเราจ้าว่าเมือกจะไปดอ
ว่าดิ
ไปเจ้าจะน่ะปันล้มบ่ ไปเจ้าพาไว้นะ
เออล่ะ
พักไว้ก็เบิ้ลนะ
ไอ้ยี่ซาเด็ดเจ้าพาจะแหละ
ดิ
เออรู้ไว้ฉัน
ปะพักไว้เจ้าพาไว้ไว้ปันล้ม
พักก่อน
ไปกินข้าวไว้ ปะน่ะปันล้มบ่ อืมควายตระเอ็ดควายอะกี้เอ็ด เยอะกับไปกินข้าวไว้ ดิปันลมดิ เจลีสมมุติหรือตีฮีซาตไปกี่ถ้อยเหรอ เออไปได้จำไปกี่นะ
เออเพื่อจะเซ็ต
อย่าอันนะพัวฮีซาตไหนก็ได้ดิควยโอนอย่างกอิดเลือกก็
เออสร้างแล้ว
เออสร้างโอนอาจจะดิอันอีเลือกก็อิดเด อีเลือกตะไรอะเหรออิด ไปกินข้าวไว้กี่
ทุกทีเลยมาดมเราก็ย่างนั้นดมนะ
กิดิอันก็ก็หาเดิมนะกิดินะ
บ้านเนี่ยจะไป
เออไปกินข้าวไว้ไปกินข้าวไว้ขวก็จำไปกี่ พักกินข้าวไว้ เออไปกินข้าวไว้จะค่อยทำต่อ ก่อนนะคะให้เพื่อนพักกินข้าวก่อนเนาะ ค่อยให้ทำต่อ